เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกวะมึงแหลกวะ
อืม
โอ้โหคอมกูเป็นนี้
เยยูโร ยูโร
กูต้องกดออกจากเกมเข้าใหม่วะ
มึงอยากเล่นวรุษที่จะทำให้ทุกคนงงปะว่ามึงจะยิงไปทางไหน
กูเคยเห็นคนเล่นเซรั่แล้วแบบ prediction เอาอะกด skill หนึ่งแล้วก็หมุนหมุนรอบตัวก่อนแล้วค่อยยิง
เออ นี่ไงดูกูเนี่ยเวลากูยิงวรุษใช่ไหมกูจะยิงอย่างนี้ไม่รู้
ยิงไงนะบามยิงไงนะขออีกที
เดี๋ยวหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกูยิงแบบนี้แล้วกันนะมึงจะได้ไม่รู้ว่ากูจะยิงไปทางไหน เออรักเล่นดีตอนนี้
รักเวล500อ่ะ
เออ
580ในที่สุดโลกใบนี้ก็ส่ง teammate ดีๆให้กูนะ
เฮ้ยยูโรเอาแล้วดิ
ได้ได้ได้ ฮะมันเป็นที่อะไรวะโอ้
Nice
เข้าแก๊งสวยออกกันเวทหรือว่าออกนี่ดีวะ
โอ้ยโอ้โหตายชัวร์
กันเวทโผ
โอ้ ไม่ตายว่ะ
สวยสวยป่ะ สวยแล้วนะเมื่อกี้ สวยแล้วได้ตัวพอ
อีคิปดีกว่า กูว่าอีคิปน่าจะนี่กว่าเอ้ยหรือดักเบดดีวะอีคิปเหอะ เอ้ยหรือดักเบดดีวะอีคิปเหอะ
เฮียอะไรเนี่ย
ชนชนชนสักตัวดิกูเจ็บกูเจ็บ ไปไปก่อน
สวยสวย กูได้38 บาทคือเฮียอะไรวะ
วิ่งได้ไหมใช่ยูโร โอ้
อีเซโนเต โอ้ไม่ไหวไอ้เฮียเมื่อกี้กูต้องแฟด
โอ้โหมีได้ไงวะ
อุ้ยสวย
โอ้โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้แฟด ไม่เป็นไรเพื่อน
เพจหนึ่งแล้วนะกลับบ้านแล้ว
ไปเอาบูที่บ้านดีกว่า
ของเพจเลยแล้วกัน
อุ้ย
เชนทิ้งเลนแล้วเชนทิ้งเลนเพราะว่าไอ้นี่
ขอบคุณเชน เมื่อกี้เชนคอยดูกูอยู่อย่างนั้นเหรอ
ตาตาทำ
ใช่เชนมันคอยดู
จะมีความสุขจริงๆ
มึงมีความสุขว่าพอเวลาเชนคอยดู เหมือนได้รับการเลี้ยงดู โทษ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 
เออโทษโทษเห็นไม่คิดว่ามันจะโทษหรอก
อ๋อมันกดอันติ
มันควิกคินเวอร์ไงเฮีย
อุ้ยปัง
ฉลาดดีว่ะ
ได้อยู่
ไอ้ปัง
ฮิโร่ก็ต้องรีบเอาเพราะว่ามันจะมาหลังรอไก่เอากบมึง
เออมึงเอาไปมึงจะเอา
กูเล่นเหมือน ROV เลยว่ะเอากบเอา
ก็หรอกคือมึงก็บอกไปเถอะไซว่ามึงจะเอา
กบเอานก
ไม่ต้องบอกหรอกว่าใครเอามึงเอาไป
มันสุดท้ายมันก็เอาอยู่ดี
อยู่ คำพูดเหมือนริวเลยว่ะเนี่ยโสโครกที่หาย หอยเลยเยอะว่ะ
เหี้ย
<laughs>
โอ้โห
เอาแล้วดิยูโรเอาดิไปแล้วดิยูโรไปแล้วดิ วู้ฮู้ โอ้กอด
ทำ มันใช้ท่าเฮียอะไรกับมึงนะเมื่อกี้ ใส่
ไอ้ใส่
เอาล่ะ มึงเอาวะล่ะเอามึงไม่ลงหรอก
เอามึงไม่ขึ้นเหรอใส่
ขึ้นเฮียเลยล่ะกูกะโดนสามค่อยขึ้น
ไปหนึ่งหนึ่งกับมันนะ
ว่ามึงจะแน่แค่ไหน
มันออกตัดเลือดแล้วนะ แต่ตัดเลือดเล็ก
ไม่น่ามันตบไม่เข้าหรอก
เอาลักไปแล้วเอาลักเข้าไป แต่ไม่รู้จะเอาลักลงหรือเปล่า
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงมันเอาเข้าไปทีแล้ว
ไม่ลง
โอเคอะไรนะ
ลักโดนอีกโดนซันไฟเผาตาย
เฮ้ย
เนี่ยคาตาบ้าน
ให้กูทำงานโอ้ damn son
อีเซโนเซเน
เซ่
เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์กูแม่งเอ้ยแม่งพูดปุ๊บกูต้องทำ
โอ้ตูตายใส่กูตายแน่ ตายแน่ใส่ตายแน่ใส่ กูว่าแล้ว เฮ้ยตาย หลักไม่อันตีอะ
เตอเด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 อ
รักไม่อันติวะ
เดอเดอเดอ
รักอันติดิ
เดอเดอเดอปัง เอลฟีกูอยู่ในเกมแห่งความมืด เฮ้ยกูออกมาชนมันพอดีเลย
สุดท้ายแล้ว
พี่โรมึงไม่ได้หนาขนาดที่จะเอามันได้
เดี๋ยวนะ
อ้าว อะไรวะนั่นน่ะเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ
อีหยังวะ
อุ้ย
เฮ้ยแล้วโอ้โหกูโดนดึ
โอ้โห
ง
อ้าว
อะ
เอ๊ะอะไร เฮ้ย ยูโร ไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
ขอบคุณ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะยูโรเดี๋ยวนะ
ไม่เชิญกับกูเหรอไอ้แม่เหี้ย
ยูโรมึงเอาตัวนั้นดีกว่าไหมกูเอาตัวนี้น่าจะได้กว่านะ
กูโดนบูลลี่ ไปไหนมึงอ่ะกูทำทุกอย่างแล้วมึงอ่ะไปไหนอ่ะฮะพวกมึงอ่ะกูรออยู่ที่ไหน
มันตีไม่เข้าวะ
ยูโร ตีคนเดียว อะ
ยูโร
ว้าวแล้ว
กูหลบมาได้ทุก skill เลย
เฮ้ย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 คาตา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 
กูเสี่ยงแบบเสี่ยงพายุมีดมันอ่ะ
เกมค้าง
เข้ามา
เกมค้างเกมค้าง
ไม่เป็นไรปั๊บ มึงยืนชาร์จอยู่งั้นอ่ะ
เกมค้าง
มึงก็เลิกชาร์จอ่ะ
ค้าง
ขี่ไหมปาล์มมึง
ค้างอยู่ยังค้างอยู่
โอ้ย
หายแล้ว
เฮ้ย
เมื่อไหร่เวลเมื่อไหร่กูจะเวล12มัน
แรงกว่าสมัย อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหไปเลยเนี่ยเดจาวู
ได้ พยา
ถอนไว้ไอ้ปาล์มยิงไว้เออ
ฮะ
กูหวังพึ่งอะไรใครอยู่ กูเข้าเพื่อนจริง รักจริง
เฮ้ยโดน โดน โอ้โห
แล้วกูแขวนป้อมกูแขวนป้อมเชน
900จำเลขกูด้วย900เพราะมันล็อกไปที่900
ทำไม
ไม่ต้องอะไรอีก
เฮ้ยเหี้ยทำไมทีมกูแม่งสุดยอดปุ่มมันค้าง
ไม่ต้องใช้กูเก็บไว้สมัยบูตอน
ถอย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 กูจะกลับบ้านถอยถอยเถอะ
โอ้อะไรวะกูจะเอาบูมันนะ
กลับไปเอาบูเราก็ได้บูเราก็จะเกิดแล้ว
ทั้งแม่งอะกูอยากได้ของกูอะ เห็นไหมบอกแล้วของกูไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่
กูก็ไปเอาที่บ้านด้วยกูโหดเสียทรัพยากรเหี้ยถ้านับเป็นประเทศคือกูตัดไฟบ้านมันแล้วเหรอเหี้ย
กูดันจบกูไม่สนนะกูรอเอิร์ธมาเล่น มึงแอดเชนไปที่เชิญแม่งมาเล่นอีกตาที่จะได้ครบอ่ะ
เด้อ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  มึงเห็นกูแฟดเข้าไป
เดี๋ยวนะ
เอาเฮ้ยอีกรอบอ่ะ
กูตาย ถ้ากูมาตาย ไม่เอ็นบ้านกันไง
โอ้โหป้อมยังไม่แตกเลย ไอ้เหี้ย มึงเป็นใครมึงเป็นใครไอ้ป้อมมึงเป็นใคร ไอ้เหี้ยพูดมาได้ไม่เห็นบ้านไอ้เหี้ยป้อมยังไม่แตกเลยบอกกูไม่เห็นบ้าน ต่อยกับกูเถอะจริงๆขอร้องเถอะมึงเอาไปเลยยูโรกูลมยอดเยี่ยม
ตึนตึน
เอิร์ธล็อกได้เท่ากับตายตื้อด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 ื้อโอ้ทีมเมื่อกี้เลย
ตึน
เอิร์ธขอแบบโหดๆว่ะเอิร์ธขอรักแบบเถื่อนๆยูโรกูอยากเป็น duelist แห่งความมืด
มอเตอร์ไคเซอร์เป็นคำตอบ ทวิตเฟก็เป็นคำตอบมึงกันโยนไพ่ลงแม่น้ำ ที่นายแพ้เพราะนายไม่เชื่อมั่นในพลังของการ์ดยังไงล่ะ ตอนเด็กโคตรโกรธอ่ะไอ้เหี้ยแบบเล่นแล้วแม่งเปิดมิลฟอร์สร้องไห้ อย่างโกรธอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยเวก้า skin นิทุเรศว่ะเหมือนตะไคร่น้ำเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเหี้ยเหมือนตะไคร่น้ำเลยอ่ะ
ไหนวะเฮ้ย
ว่า skin มันเร็วดูเรืองแสงดีนะ
ตะไคร่น้
เดี๋ยวนะ แล้วกูมัวแต่มองมึงอ่ะ
มอติรุตฝาก
ำยูโรกูจะเป็นยอดกระโสที่มึงภูมิใจตั้งแต่กูเล่นมา3ตาไม่มีตัวไหนยกกูได้นอกจากตัวกูเอง กูพลาดว่ะ โอ้ยเหี้ยพลาด โหยที่เยอะเกิน
แห้งไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยตั้งแต่กูเล่นมา3ตาไม่มีตัวไหนยกกูได้นอกจากตัวกูเอง
อุ้ยเวก้าเลือด
โอ้โหกูโดนเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยไม่โดนได้ไงวะโว้
Nice
อุ้ยโอ้โห หวาดปะตรงนั้นมีปะ
ไม่เวก้าได้โปรด
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มาวิ่งมาหาวิ่งลงมาหากูได้ปะ
กูตาย
หวานหวานให้หน่อยดิโอ้ย โอ้ยไม่ถึงเลย
ฮีโร่นี่
เฮ้ย
ไม่ต้องแล้วมั้งไม่ต้องแล้วเสียดายของ
อะไรกันเนี่ย
กูอีกละกูรับกรรมทุกอย่างกับเวก้าเลย เกมเนี้ยพวกมึงต้องให้เครดิตกูนะผู้รับ damage เวก้าสูงสุดรำคาญแล้ว โอ้ยชนะสับปาติครั้งแรก
อีเซโนเต